ละครชีวิตรัก เมียไร้สถานะตอนที่ห้า วรอรตกใจมากที่เห็นพินสุดาและผู้ชายคนอื่นที่ไม่ใช่กฤษกอดจูบกันหลังป่า เธอตกใจแต่ไม่ยอมบอกใคร เปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเสร็จแล้วเตรียมที่จะเข้าไปร่วมงาน แต่มาเจอกับกฤษท่าทางแปลกๆของเธอทำให้เขาสงสัย เป็นอะไร เห็นหน้าฉันทำไมต้องทำหน้าซีด คิดจะหนีเหรอ เปล่านะคะ ฉันไม่ได้คิดจะหนี ฉันแค่ตกใจที่เห็นคุณ ทำไมจะต้องตกใจที่เห็นฉัน คือฉันเห็น เห็น เห็นอะไร เปล่าค่ะ ไม่มีอะไร ไม่ได้เห็นอะไร อะไรของเธอ นี่คิดจะตุกติกอะไร ฉันให้เธอมางานวันเกิดของสีดามันก็ดีถมไปแล้วนะ อย่าบอกนะว่าคิดจะหนีอ่ะ เปล่าสักหน่อย คุณเลิกใส่ร้ายฉัน แล้วก็เลิกตวาดฉันแบบนี้สักทีได้ไหม ถ้าคุณอยากรู้ ก็ไปดูเองเลย ตอนนี้ เขาสองคน ก็คงไปถึงไหนตอนไหนกันละ เขาสองคน อะไรของเธอ อยากรู้ก็ไปดูเองค่ะ ถ้าฉันไปดูแล้วไม่มีอะไรแล้วก็น่าดู ไปเลยค่ะ ระวังช็อกตายนะ ฉันไม่ช่วยกู้ชีวิตนะจะบอกให้ ปากแล้วที่พูดอะ กรีดโมโห อยากขย้ำคอวรอรให้ขาด เขาเดินมาตามทางที่เห็นวรอรวิ่งมา แล้วเขาก็ได้เห็นคนรักของตัวเองกำลังกอดจูบกับผู้ชาย ผมรักคุณมากนะคุณพิน ผมรักคุณมากกว่าชีวิตของผมอีก แต่ฉันรักพี่กฤษฉันไม่เคยรักเธอนะตุล แต่คุณก็นอนกับผม วันนี้คุณก็ยังมีอะไรกับผม คุณจะไม่มีความรู้สึกอะไรกับผมเลยใช่หรอ มันเป็นแค่ความสนุกชั่วครั้งชั่วคราวของเรา คุณใจร้ายมากเลยนะคุณพิน สำหรับผมแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างเรา มันไม่ใช่ความสนุก ผมต้องการคุณทั้งร่างกายและก็หัวใจ แต่ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายนะตุล ฉันจะไม่มีอะไรกับเธออีกแล้ว ฉันไม่อยากทำผิดกับพี่กฤษมากไปกว่านี้ ผมไม่รับปากหรอก นี่ตุลขอร้องล่ะ อย่าทำแบบนี้ ฉันกลัวพี่กฤษจับได้ เขาไม่มีวันรู้หรอกนะ ผมไม่บอก คุณไม่บอก ผู้ชายโง่ๆซื่อบื้ออย่างคุณกฤษไม่มีทางรู้ กฤษได้ยินหมดทุกประโยค เขาเจ็บใจมาก หากเขามีปืนสักกระบอกตอนนี้คงยิงทั้งคู่ตายไปแล้ว เขาได้แต่เก็บความเจ็บใจเอาไว้ แล้วเดินออกมาไม่เอะอะโวยวาย สีดา พี่กฤษหายไปไหนอ่ะ ฉันเดินตามหาแล้วก็ยังไม่เจอเขา เห็นเดินไปทางหลังบ้านพักคนงานนะคะ อะไรนะ ไปทางหลังบ้านพักคนงานเหรอ ใช่ค่ะ ทำไมพี่พินจะต้องหน้าซีดขนาดนี้ด้วยล่ะคะ พี่กฤษเขาเห็นว่าพี่หายไป ก็เลยไปตามนะคะ เปล่าเปล่า ฉันไม่ได้เป็นอะไร แล้วพี่กฤษไปนานหรือยัง สักสิบสิบห้านาทีได้แล้วมั้งคะ สิบนาทีเหรอ ตายแล้วอ่ะ พินสุดาตกใจมาก เพราะตอนนั้นเธอยังกอดจูบกับตุลอยู่เลย นั่นไงพี่กฤษมาแล้ว พี่ล่ะก็แค่พี่กฤษหายไปนิดเดียวก็หน้าซีดเป็นห่วงละ คนมีความรักก็แบบนี้แหละนะ สีดาหัวเราะ พอดีกับที่กฤษเดินเข้ามา พี่กฤษหายไปไหนคะ พินเป็นห่วงแทบแย่ เดินตามหาตั้งนานก็ไม่เจอ พี่เดินตามหาพินนะจ๊ะ เห็นว่าพินหายไปนานแล้ว พี่ก็เลยเดินไปแถวบ้านพักคนงานน่ะ บ้านพักคนงาน แล้ว แล้ว แล้วพี่เห็นอะไรหรือเปล่าคะ แล้วพินคิดว่าพี่จะต้องเห็นอะไรล่ะจ๊ะ เปล่าค่ะ พินก็แค่ถามดูว่าพี่อะเดินไปทางนั้น แล้วเจอคนงานขี้เมาอะไรพวกนี้หรือเปล่า ยิ่งงานวันเกิดยายสีดา คุณพ่อให้กินเหล้าไม่อั้น พินกลัวว่าพี่จะได้รับอันตรายนะคะ ไม่นี่จ๊ะ ไม่เห็นอะไรเลย บ้านพักคนงานก็ปิดเอาไว้ซะเฉยๆ คนงานน่าจะมารวมตัวกันอยู่แถวนี้หมด พี่เดินไปไม่เห็นอะไรเลยจ้ะ เฮ้ย โล่งไปทีค่ะพี่กฤษ อะไรนะ โล่งอะไรเหรอ เปล่าค่ะ ก็โล่งที่พี่ไม่ได้เจอพวกขี้เมายังไงล่ะคะ จ้ะ ถ้างั้นพี่ขอตัวกลับก่อนนะ ขอตัวกลับ อะไรกันคะ งานของสีดายังไม่เริ่มเลย สีดายังไม่ได้เป่าเค้กด้วยซ้ำนะคะพี่กฤษ พี่จะชวนออนเขากลับบ้านอะ ดึกมากแล้ว อะไรนะ พี่จะไปกับนางออน หมายความว่ายังไงอะ ก็หมายความว่าพี่จะไปกับออนนั่นแหละ พี่กฤษ พี่กฤษ หยุดเดี๋ยวนี้นะ พี่กฤษ วรออน กลับบ้านได้แล้ว กลับบ้าน ตอนนี้น่ะเหรอคะ ก็ใช่น่ะสิ กลับตอนนี้ ไปกับคุณเหรอ ฉันมาชวนเธอกลับ ไม่กลับกับฉันแล้วจะกลับกับใคร ทำไมจะต้องกลับตอนนี้ด้วยล่ะคะ คุณสีดาขอตัวฉันมาช่วยงาน ฉันยังไม่ได้เสิร์ฟอะไรสักอย่าง อีกอย่างคุณสีดาก็ยังไม่ได้เป่าเค้กเลยนะคะ ฉันเห็นสิ่งที่เธออยากให้ฉันเห็นละเต็มสองตาฉันด้วย และฉันก็ไม่อยากอยู่ที่นี่ เพราะถ้าฉันอยู่ที่นี่อีกแค่นาทีเดียว ฉันอาจจะกลายเป็นฆาตกรฆ่าสองศพไปแล้วก็ได้ คุณกฤษ หญิงสาวมองเขาอย่างสงสาร ด้วยความเห็นใจวรอรจึงออกไปกับเขา พินสุดาเห็นเข้าก็กรีดลั่น พี่กิตพี่จะไปกับนางอ่อนไม่ได้นะ เกิดอะไรขึ้นล่ะคะพี่พิน พี่กฤษนะสิ ออกไปกับนางออนสองต่อสอง พี่ทนไม่ไหวแล้ว เอารถออกเดี๋ยวนี้ จะไปไหนคะ ตามมันสองคนไปนะสิ อยู่ๆก็ไปด้วยกันแบบนี้ จะให้พี่คิดยังไง เร็วสิ ค่ะค่ะค่ะ คุณกฤษ คุณพินขับรถตามมาค่ะ ช่างหัว อยากจะตามมาก็ตามมาเลย ฉันขอโทษนะคะ คุณกฤษ เธอจะมาขอโทษฉันเรื่องอะไร ฉันขอโทษที่บอกให้คุณตามไปเห็นสิ่งที่ไม่ดี มันทำให้คุณเสียใจ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ฉันต้องขอบใจเธอต่างหากที่ทำให้ฉันตาสว่าง เพราะถ้าฉันไม่เดินไป ฉันก็ไม่มีวันรู้ว่าคู่หมั้นของฉัน แอบนอกใจฉันมาโดยตลอด แล้วคุณจะไปไหนคะ นี่มันไม่ใช่ทางกลับบ้านนี่นา ไปโรงแรม คุณกฤษฉันไม่ไปกับคุณนะ คุณจะพาฉันไปโรงแรม ฉันไม่ไป หุบปากแล้วอยู่เฉยๆเถอะนะ ฉันไม่เอาเธอไปทำอะไรหรอก เธอเป็นเมียพ่อฉัน ฉันไม่คิดพิศวาสกินผู้หญิงของพ่อหรอก ชายหนุ่มตวาดทำให้เธอต้องเงียบไป ด้วยความอกสั่นขวัญหาย ไม่รู้ว่าชายหนุ่มคิดจะทำอะไร ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเมียไร้สถานะตอนที่ห้าค่ะ ใครอยากอ่านนิยายเล่มนี้นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook ของพี่ตั๊กคือพระพายนักเขียนในราคา สองร้อยแปดสิบเก้า บาทรวมค่าส่งค่ะ